สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่ช่อง RRN Channel อีกแล้วนะครับผม ครับเพื่อนๆวันนี้เราก็อยู่กับเกม Home Sweet Home Online อีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆมาพร้อมกับตัวละครผีพรายนะครับเพื่อนวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นเป็นผู้คุมอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับเพื่อนๆฝากเพื่อนๆนะผมกดไลค์คลิปนี้และก็กดติดตามด้วยนะครับผมถ้าใครมารับชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ครับเพื่อนๆผีพรายก็เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับโคตรจะโกงนะครับเพื่อนๆแต่ผมก็ไม่ได้ค่อยเล่นตัวนี้เหมือนกันนะครับผมก็เพิ่งจะเวล9เองนะเพื่อนๆเวลน้อยมากนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆไป โอเคครับเพื่อนๆเราหาห้องเจอเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆทักษะเหมือนเดิมครับเพื่อนๆที่ผมจะเอาไปกับตัวละครนี้นะครับผมก็ จะมีพังกำแพงนะครับผมกับตกหลุมแล้วก็มองเห็นออร่าผู้เล่นนะครับผมก็จะประมาณนี้นะถ้าใครจะเอาไปเล่นตามนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันดีกว่าแต่ตี้ตึงอยู่นะเนี่ยผมว่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยครับเพื่อนๆ โอเคครับผมด่านหนองน้ำนะครับผมเอา ไอ้นั่นมานะครับผมมันเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะฮะโอเคเดี๋ยวเรา ไล่พังประตูก่อนเลยนะอันดับแรกเนาะ โอเคครับเห็นคนละ จัดจัดจัดครับผม เปิดมาเจอดอนคนแรกเลยเดี๋ยวเจอกัน อุ้ย แล้วพายเปลี่ยนใหม่โคตรตึงอ่ะ แบบลูกน้ำลูกบอลน้ำแบบ มีการรอได้อ่ะ ฆ่าก่อนเลย อุ้ย อันนี้ตาแรกของวันเลยนะเพื่อนๆนะผมเพิ่งจะจับเลยนะ โอเคเอาไปหนึ่งลูกก่อน และ ลูกสอง โป๊ะนี่ไงฮะ มันขี้โกงอย่างนี้แหละครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราดัก ปลาไว้ตรงนู้น เผื่อเขาเดินมาติดโดนแน่ๆอุ้ย ตามแฟลชครับผม เฮ้ยน้องเองจะตึงไปไหน โป๊ะน่าจะอีก2ลูกมั้งครับผมว่า เฮ้ยติด โดดปะเนี่ย ไม่โดดนะ เฮ้ยเขาลงเหรอ เรียบร้อยครับผมโดนแน่โดนแน่ ลูกเดียวตายครับผมจัดไป1คิวครับยูริคนแรก และคนต่อไปอยู่ตรงนี้ไม่ใกล้ไม่ไกลนะจ๊ะ เอาไปก่อน1ลูกครับผม และ2ลูกครับผม และ3ลูกครับผม เอายังไง ปัง เหลืออีก2ลูกครับผม เฮ้ยเขาเก็บวิญญาณเพื่อนไปชุบว่ะ เฮ้ยเอ็งรีบจังวะ หายไปไหนละ ลงล่างครับผม2ตัวเลยนะ โอ้โหใครจะปาโดนครับเนี่ย โอ้โห เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ อุ๊ยอุ๊ย โดนฟาดโดนฟาด นี่แน่เอาไปก่อน1ลูกครับผม เอาไปอีก2ลูกครับผม3ลูกครับผม บัง ตุยเย่นะฮะ <laughs> เรียบร้อยครับผมขีดไปอีก1ฮะ โอเคเราเจอใครอะดอนเหรออ๋อไม่ใช่ดอนฮะติมทวีชาติครับผม โดดลงมาอย่างนี้เลยฮะ ไล่ครับไล่จังหวะนี้ แล้วด่านหนองน้ำคือเปลี่ยนไปใหม่ครับภาพอย่างสวยครับทุกคน โอ้โห มันเสร็จไปอีกหนึ่งฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยติดครับติด โอ้ไม่โดนฮะ โอ้ไม่โดนนะผมมันไม่เหยียบด้วยมันฉลาดว่ะ เฮ้ยมันลงโอ่งมันลงโอ่ง เอาไปอีกหนึ่งลูกครับผมเอาทางตันยังไงเอายังไงโอ้ยโอ้ย โบะนะฮะจัดไปอีกหนึ่งครับผม เฮ้ยมันชุบเพื่อนมันมันชุบเพื่อนมันแล้วโอ้ดูดิเพื่อนโอ้ขี้โกงเกิน <laughs> ต่อหน้าต่อตา เฮ้ยดูดู เอาไปอีก3ฮะ เรียบร้อยครับวิ่งไปอย่างนั้นโดน จัดไปอีกหนึ่งครับผมเพื่อนแม่ชุบต่อหน้าต่อตาเลยนะ อีกตัวไปไหนหมดนะ เอาตัวล่าก่อนแล้วกันนะฮะอ่ะเราปิ๊งต่อเลยแล้วกันนะครับทุกคน โบ๊ะ โบ๊ะ โบ๊ะเอายังไงเอาจะพันเฉยเอายังไง เอาอีกตัวก็อยู่ด้วยกันอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยไม่โดน โบ๊ะ โอ้โหไม่โดนครับทุกคน ไอตัวนี้มันอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ เราวางดักแบบนี้ไว้นะครับทุกคน พอมันออกมาแค่นั้นแหละ เฮ้ยมันฉลาดเว้ยมันฉลาด มันฉลาด นี่ไงไปหนึ่งลูกก่อน เฮ้ยมันโดดมันโดดมันโดด นี่ไงไปหนึ่งลูกครับผม 3 2 1ตุยเย่ไปเลยครับที่วันนี้ <laughs> เรียบร้อยครับจัดไปอีกหนึ่งครับผม โอเคมันมีคนสวดนะไอ้ดอนไอ้ดอนเจอเดี๋ยวเจอ ป่าลอยมีไปครับ ไม่โดนครับ ไอ้ดอนมึงจะไปไหนครับเนี่ย เออเลี้ยวเลี้ยวมันเลี้ยวมันเลี้ยวเอาไปอีกหนึ่งฮะ กดไปหนึ่งครับผมมันยูริยูริมันจะถ่ายเราเฮ้ยเฮ้ยยูริมันจะถ่ายเรา นี่ไงเอาไปหนึ่งก่อนฮะ เอ้ยยังไง เรียบร้อยฮะโดนนะโดน ไล่ล่าเลยจังหวะนี้มันเลือดเยอะกว่าคนอื่นนะครับผม เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยมันหลบได้มันหลบได้ <laughs> ไม่หลบได้ปาไม่โดนเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงวะ เฮ้ยปิดประตูใส่อย่างงี้ เฮ้ยมันโดดมันโดด นี่เอาไปก่อนเลยหนึ่งลูก เสิร์ฟไปฮะ วิ่งเร็วจัดอ่ะ โอ้โห เฮ้ยมันเสร็จ2วิธีโอ้โหดูดิ เอาแล้วไง เอาแล้วผมหาคนไม่เจอแล้วจังหวะนี้ มันอาจจะกำลังปักพิธีที่2ที่3ก็ได้นะดูก่อน โอเคมันเหลือตะปูนะเพื่อนนะโอ้โหมันอยู่นู่นครับอยู่นี่อยู่นู่นไกลมาก เอาคนอื่นอยู่นี่เจอแล้ว เอาเลยดอนฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ตายเหรออ๋อมันดงนี่โอ่งครับทุกคน เอ้าทะลุด้วยเหรอ เอ้าทะลุครับทุกคนเพิ่งรู้ <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยมันทะลุด้วยว่ะเฮ้ยตึงไปปะเนี่ย เอาแล้วไง เห็นออร่าจ้ะฮ่าฮ่าลงโอ่ง มันจะถ่าย capture เราอีกแล้วฮะ เอาอีก2ลูกครับ เฮ้ย ลงปึ้มไปก่อนเลยจังหวะนี้ บึ้มบั้มเลยฮะโอ้โหตามแฟลชได้ฮะ อ้าว2ลูกไป1ครับ เฮ้ย เรียบร้อยเฮ้ยไอติมทวีชาติมันเหลือทีเดียวใช่ปะ มันน่าจะเหลือทีเดียวนะถ้าผมปาอีกทีนึงนะ โอ้มันอยู่นู่นมันอยู่นู่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประตูทางนู้นจับน้องตามทางนู้นครับประตูทางนู้นครับพูดไม่รู้เรื่องแล้ว บึ้ม บึ้มเล่นกับมันก่อนนะฮะ บึ้ม บึ้ม บึ้มไหนยืนเลยฮะจังหวะนี้ ปั๊ม <laughs> เรียบร้อยครับผม เก็บหมดครับผมไม่รอดสักคนตึงเกิน โดนบีบคอครับผม <laughs> น้ำรัดคอหรือเปล่าโดนอะไรตายวะเนี่ย จมน้ำนั่นแหละนะฮะมันทำอะไร <laughs> โอเค โอเคครับเพื่อนๆชอบเจ๊พายกันบ้างหรือเปล่านะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะอย่าลืมที่จะกดไลค์และอย่าลืมนะครับผมมารับชมเป็นครั้งแรกกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า
I'm like, hey, what's up?